สำบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เจ้ามื้อนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่สิบห้า เดือนกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ครูมวลชนจะนำพาพี่น้องมาเบิ่งราคางัวราคาควายครับ ควายมีหลายตัวอยู่มื้อนี้ นะครับงัวก็หลากหลายแล้วนะกำลังเข้ามา ตลาดบ้าน โนนสวรรค์นี่นะครับเปิดทุก วันจันทร์และวันศุกร์นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงมาจากวันพฤหัสนะครับต่อไปนี่เป็นวันจันทร์กับศุกร์เด้อ พี่น้อยนายห้อยนายห่างกันมาพี่น้องอย่ามาเลือกซื้อเลือกหากันมานะครับ วันจันทร์กับวันศุกร์ครับ หวัดดีพ่อลุง งัวกับแม่นที่แม่กับลูก
บ่บ่แม่นเด้
มิ
เอองัวงัว
ฮะ
ว่าของผมครับ
หน้าเพิ่นนี่ อ้าว
เมียลูกเสียวจะบาทอ่ะ
ผมอยากได้เจ็ดพันห้าครับหมื่นเจ็ดพันห้า
หมื่นเจ็ดพันห้า อืมลูกกับลูกแม่ หมื่นเจ็ดพันห้า โอ้โครงสร้าง ยาวใหญ่อยู่ดิสูงร้อย
สั่งไง
สูสีร้อยห้าสิบพุ่นละนี่ หมื่นเจ็ดพันห้า ต่อรองได้อยู่เนาะพ่อลุงอ่ะ
ได้อยู่ครับ
ตัวนั้นแม่นบ่
ตัวนั้นบ่แม่นครับ
อืมมีแตะโคมนี่เนาะเอาพี่น้องต้องการไปเลี้ยงครับ พอเลี้ยงดูดิ หน้าตาดีอยู่ ฝากเบอร์พี่น้องนะอ่ะ
ศูนย์เก้าแปด
ว่า
เก้าสี่ห้าสองห้าหกสองครับ
อ่ะมันมันครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ได้กันและเตี้ยนี่ ฮะ ได้กันแล้วบ่ <laughs>
มันพอไปพอมาอยู่ดอก
เอา
เนี่ยมันก็ผ่านอยู่ครับ
เอา ตุ้ม สวัสดีครับขายเหมือนแล้วบ่ลุง
บ่ครับ
โอ้
คนรถว่าแนวลง
โอ้
ลงแล้วแล่นแล้วแล้วกินได้
<laughs> เอามานั่นละ
หลาย
เออ
ไอ้คน
เสียวจักบาทละเดียว
จังหวะล้มนี่เราอะ
นะครับผม สามพันสามครับ
โอ้สามพันสามครับเมียเขาพูดละนี่
ตัวแม่ยังกูครับ
ไปมอง
เมียย่างโกอืม
ก็ตัด
ครับ
สามพันสามครับ อืม
ตัวนี้บ่เอาดิตัวตัวตัว
จักบาทละอาเนี่ยแม่ลูกนี่
แม่นเป็นงัวเหลี่ยมดีดอก
ไปซื้อแล้ววันนี้บอกผู้ยาว่าเขาต่อค่าบอกย่องบอกเขาไปซื้อไปค่อยว่า
เพิ่นเสียวจักบาทตอนพะลุง
ต่อค่าเจ้าได้ไปซื้อปะนะ
เพิ่นได้เจ็ดสิบสาม
พอซื้อแล้วเขาเขาผู้จักเขาจะต่อไปซื้อ
เจ็ดพันสาม
ซื้อหกพันเก้า
อืม
แกน ตัวนี้ขายไป แม่ลูกก็ โอ้น่ะสิลูกตัวนี้ ไปถึงว่าในกันที่นี่
ก่อนผมต่อเจ้าเจ้าได้ไปต่อเอ้าเจ้ายินนี่เจ้าบ่ยงมาไปต่อไปคุยเขาเจ้าสามหมื่น
เอาขึ้นรถบ่ได้บ่ซื้อเขาเจ้าก็ได้ตัวสิเป็นอิหยังขึ้นรถบ่ได้อ่ะ
เออ บอกไปซื้อแล้วเขาซื้อต่อแล้วแต่ว่า
ก็ให้เพิ่นเอาขึ้นให้ตัว
โอ้
ผู้อื่นว่าว่าเขาต่อค่าอยู่
<laughs> อันนี้จักบาทเนาะนี่
บาท
แม่ลูกแม่ลูก เอาจักบาทเนาะครับแม่ลูกเนี่ย หมื่นตัวหมื่นห้าร้อยต้นนี้เด้ออา ตัวเดียวเด้อเด้
ตัวนี้ เจ็ดพันห้าครับ
เจ็ดพันห้ากับหมื่นห้าร้อย เอาโคมนี่หมื่นห้าร้อยครับ สูงร้อยสามสิบบวก พี่น้องเบิ่งเอา เจ็ดพันห้ากับหมื่นห้าร้อย อืม กล้วยผือกล้วยเมียพอลุงนั่นดิ ตัวละจักบาท
ขายให้เพิ่นแล้ว
ตัวขายจักบาทพอลุง
สองพันห้า
เก้าพัน
สองตัว ให้เราซื้อๆเราก็เขาให้ก็รุดหมื่น
เก้าพัน เออ
ไม่ใช่เขาให้รุดหมื่นร้อยนึงก็เขาขาย
เดี๋ยวอันหน้าเขาตายเหมือนเดียวกันปล่อย
เออเออ ครับครับครับเอาดีดีเราพอลุง
หาทางเงินก็นะเขาตายแล้วหาทางเงิน
ครับ
ผมจะไปเลี้ยงผม
ครับผม เออ ตัวไหนเดี๋ยวนี้
ตัวนี้มันชนคนอยู่นะลูกพี่
ตัวตัวเนี้ย
เออ
ตะกี้ข่อยว่าญาติไปทุกมือนี่มันคุยชนคนหรอ เออ
มันกำลังจะเกี่ยวกับของกับถอยรถมัน
เออ เนี่ยครับบรรยากาศตลาดครับ กำลังต่อรองกัน